สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรา จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม นะครับว่า เรา พัฒนายังไงนะครับ เรากดปี้ตัวต่อตัวเลยนะครับ ปี้ผสมพันธุ์นะครับ กดปี้ตอนเย็นนะครับ บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ เพื่อจะได้ตัวผู้เยอะนะครับ เพราะว่าเทคนิคแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนของผมผมก็จะกดตอนเย็น นะครับ นี่เป็นแม่สายแก้วโหของฟาร์มไดมอนด์นะครับ ที่นำมา ตั้งนานแล้วนะครับ มาบวกใส่กับลูกเจ้าแดงหล่อนะครับ ที่นำมาจากเสี่ยเบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ แก้วโหบวกแดงหล่อ ครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ